ขายที่บ้าน
บอก บอกเลยยิ่งกว่าเสือล่าเหยื่อตอนกลางคืน
เอ อพวกกูอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบงค์วิ่งไปนู่นละ
แบงค์
เออ
ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน
โอ้ย
What is this place?
เกิดอะไรขึ้น
กูอยู่ไหนต้องวิ่งแน่เลย กูต้องวิ่งแน่เลย
วิ่งไงมันวิ่งไงอะ
อ่ะ
เอ
อะ
อ่ะ
อะ
อ
อ่ะ
อะ กูว่าไม่วิ่งแล้ว
อ่
อะไร
อะ กูว่าไม่วิ่งแล้ว
าไม่วิ่งละไม่วิ่งละอ่าดักกูละอันนี้เลิกดักละอันนี้ไม่วิ่งละอันนี้เลิกดัก
เออ <chuckles> อา กูไม่วิ่งแล้ว
What is happening?
มันไม่เดินตามกูแล้ว
ตะกี้อะไร
Why is this happening to me?
มันจ้องให้ ให้ กูไปหา
โอ้
รู้ทางตัน
พี่พี่กูหลงทางพี่ กูอยู่ไหนกัน กูหลงทาง
ตามทางตามทางมาเต้ตามทางมาโอ้เออว้า
ทางไหน
ว้า ไอ้เหี้ย
ทางไหนเฮ้ย
I'm back?
ไอเต้ไอเต้มาแล้วไอเต้มาแล้ว
The basement?
เอาแม็กฉันฉันกลับมาห้องใต้ดินเหรอ
Doesn't make any sense. I don't understand.
อ้าว
ทำไม มันเปลี่ยนไปฉัน
อ้าว
What is happening?
ไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ย
แม่
เกิดอะไรขึ้น
Are those
งไอ้สัตว์
ตำรวจ
police tapes?
ไฟติด
ทำเทปเหรอ
เดี๋ยว
What
มึงเลิกเดินกันดิสัตว์
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
happened here?
อยู่กัน นิ่งๆ
Something's wrong.
ไอ้เหี้ย
ว่า
แม่งไฟก็เป็นเทคอยู่แล้วไอ้สัตว์ยังจะวิ่งหน้าชนกันอีก
Before.
พวกกูดีด
ใครมันบอกอะไรกันแน่
โอ้ my god
Recently, there was a brutal family killing.
เนี่ย การฆ่าครอบครัว
The brutal killing took place while the family was gathered at home on a
ฆ่าครอบครัวตัวเอง
ปิดได้ไหมอ่ะรำคาญ
Saturday afternoon.
อ่ะ
The girl heard
เดี๋ยวเล่นมันมี
the
jump
อะไรวะ
murderer seemed to
scare กู จะ
ฆาตฆาตกร
got away.
ไม่กลัว
ดู เหมือนจะหนีไปแล้ว
The girl's name was Sophie.
คือ
นี่กูนี่ไงฆาตกร
The police are still
สาวคือ
กูหลอนเองกูหลอนกูหลอนกูหลอน
investigating this crime.
โซฟี
กูหลอนกูหลอน
เฮ้ยแม่งหลอนยาสัตว์
โอ้โฮ
What? A,
อะไร
a murderer?
อะไรฆาตกรนะ
เฮ้ย ฆาตกร
อา กูแอบมุมแล้ว
อ่าแอบด้วยครับน้อง
อือ กูแอบหลังถังแล้ว ขอบคุณมากที่ปิดไฟให้
กด F เปิดไฟ
อ่าโอ
กู โอ้โฮ
Sophie,
นั่น้นั่นเธอเหรอ
is that you?
โอ้
โซฟีมึงตายไปแล้ว
ไอ้
Is that
อะนะ
a dead?
เหี้ย
โอ้ my god
Oh my god.
กูว่า กูว่ามันหลอนจริง กูว่ามันหลอนจริง
กูหลอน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 แล้วกูฆ่าเมียตัวเองกูหลอนกูหลอน
เหี้ย
พวกมึงเห็นอะไร
หลอนจริง
เอ้
ๆหลอน
กันอ่ะ
ย เอาแล้วกูหลอนแล้วกูหลอนแล้ว กูหลอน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 
อ้าวพี่จ๋า
บอกแล้วใช่ไหมอย่าเกินสี่
ไม่ไหวแล้ว
หลุม
อ้าว
โอ้ยแสบหู ไอ้สัส
นี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเกิน สี่ หลุม
ว่าเกินแล้ว
What is happening?
ยังเอาเอาแล้ว
This,
กูจะ
กูอยู่บนหัวใครเนี่ย
this can't be real.
เอากูมาละดีแน่เดี๋ยวไป
โอ้โฮเหี้ยเลือดอย่างกับซอสมะเขือ
I need to find out more.
เทศ
โอ้
เขากด เออ
อา อา ไม่เดินแล้ว
อ่าอ่าอ่าไอแบงค์ไป
กูไม่เดินก่อนแล้ว
เต้เต้เห็นไหม
แล้วไอแบงค์ไปแล้ว
<laughs> กูไม่ เออ กูไม่เดินก่อนแล้ว <chuckles>
ไอแบงค์ไป
เต้เห็น
ไปไหน
แล้ว
ไหมพี่
อ่ะพวกมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังมึงเนี่
เออ แล้วกูจะไม่อยู่ท้ายด้วย
พวกมึง
ย
กูขออยู่กลาง
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
ๆ แล้วกันนะ
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ยแบงค์โอ้
โอ้โอโอ้โอ
อ๋อ
อยู่หลังเพื่อนพี่อะ
ที่อะไรอ่ะ
พี่ลองเข้าไปหาดู
Sophie? Is that you?
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปละ ไปละไปละ
Wait,
กูว่าแล้วมึงต้องเดิน
something is
เฮ้ย
ถอยกูว่าแล้ว
ไปแล้วกู ไปแล้ว
This is Sophie.
ไม่อยู่แล้ว
Her eyes were black. It's as if something was taking control of her.
มาละ มาละ มาละกูวิ่งแล้ว
I must find her.
ทางตัน
Quickly.
แบบ อ่าเบื่อพวกใจป๊อต
มัน
ทางตันทางตัน
ว่ะ
บอดี้อะไร
เบื่อพวกใจ
บอดี้อะไร
พี่ตังนำดิ
มึงก็ตามกูมาเมื่อกี้เนี่ย
โชว์ โชว์ โชว์ว่าพี่ไม่ แม่งลูกผู้ชายตัวจริง เขาเล่นกัน
เออตั้งไง
เออกูเป็นโรคหัวใจกูเล่นกูเล่นเกมผีไม่ได้เดี๋ยวกูช็อกตาย
ยังไง
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันน่ะกูมองอะไรไม่เห็นเลย
ไอ้แบงค์ตามชื่อกูมา กู
อยู่ไหนมองไม่เห็นมองไม่เห็น
กูอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง
หลัง
พี่แบงค์ พี่แบงค์นี่กี่
มองเท่าไหร่
เอ้ยเอ้ย
นิ้วพี่
แปดนิ้ว
เห็นแม่
เฮีย รู้เลยสัส
A gap. Maybe I can squeeze through.
อะไรวะ อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
อยู่ไหนกันนะอ๋อนี่ไงเจอละ
เฮียอะไรวะ เฮียอะไรวะเนี่ยอะไรวะ
เฮ้ยพี่เข้ามาได้เฉยเลย
เฮ้ย
Objection
อะไรอะ เข้าอะไรได้
แล้วจะวนกันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮีย
อ้าวไอ้เหี้ยวนเลยเอ้ากูนึกว่าห้องใหม่
อ้าวเดินวนเสา ไอ้ควายเอ้ยตกใจหมดถึงว่าอะไร
วน
เฮ้ยเฮียอะไร
เอ้ยนี่ไงเนี่ยตัว E เนี่ย
เฮ้ยนี่อ่าไปแล้วพี่ไปแล้วพี่นิกไป
โอ้
กูไม่ชอบช่องแคบๆเลยอ่ะ
แล้วว้าว ว้าว
กูไม่ชอบช่องแคบๆเลย
ว้า วหลับตาหลับตาหลับตา
พี่จ๋า
หลับตาหลับตา
พี่จ๋า
ไม่ชอบเลย
หลับตาหลับตาหลับตา ว้าว
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยไม่มีอะไร
อ้าวอ้าวไอ้สัตว์เอ้ย
แค่นั้น
อ้าว
กูนึกว่าจะเล่นเยอะกว่านี้อีก
อะไรเนี่ยให้กูทำอะไรอ่ะโอ
อะไรวะ
้
อะไรอ่ะ
โอ้
อ๋อ
ไฟ
อะไรอ่ะ
ปริศนา
ไฟบวก
ไฟบวกธง เปิดสวิตช์สวิตช์เห็นผีผีก็ตาย
Puzzle?
สวิก
อ๋อผีกลัวไฟ
อ๋อ
อ๋อต้องอยู่ในที่สว่างเข้าไว้
อ๋อ แสดงว่าที่ไม่สว่างเลยก็ผีมาดิเอ้ยนั่นไงที่ไม่สว่าง อะไรวะเนี่ย
กด F
control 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 นอนได้
คอนโทรลเพื่อนั่ง
กด B คืออะไรนะ
กด
ย่องเปล่า
นะกูย่องทั้งเกมเลย
อ้าว
กูจะไปกูอยากไปกูจะไปแบบนายพราน
เออเอาดิคันคันแบบในพันไอ้เหี้ย
ล่าสัตว์
คันในพัน
บอก บอกเลยยิ่งกว่าเสือล่าเหยื่อตอนกลางคืน
เออพวกกูอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบงค์วิ่งไปนู่นละ
แหวง รอด้วย
เขาไม่ เขาไม่กลัวอะไรเลยเว้ยผู้ชายคนนี้
เออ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 
ที่วางมาให้
เออกูไปแล้วกูไป
กูไปแล้ว
เหี้ยเหี้ยโอ้โอ้
แล้ว
ไปแล้ว
กูไปแล้วกูอยู่ตรงไฟ
ไป
ไอ้เหี้ย
ละ
แล้วไปแล้วไปแล
ไอ้เหี้ย้
วไปแล้วอื
กูอยู่ตรงไฟแล้วกูไม่สน
มไอสัตว์
ไอ้ตัง
อืม
มึงช่วยใช้ค่าโทรศัพท์กูเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมมึงเป็นไร
กู
ทำไม
จริงไอ้เหี้ย
แล้วพี่ตังกูหายไปไหนวะ
เหี้ย ไอ้ตังอะตังหายอะ
ตัง
กู
เหี้ย
เอ้ยไม่อยากไปเลยว่ะพี่ มันมันมันก็
ไม่ต้องเห็นมันเอา
อุ้ย
ขับมันเอา
มันมีเสียง
ไอ้แบงค์ไปแล้วไอ้แบงค์ไปแล้ว
มันมีเสียงกระเซาอ่ะไอ้เหี้ย
แบงค์ไปแล้วไอ้แบงค์ไปแล้ว
มันมีเสียงกระเซาอ่ะ
กูตายโชคดีไว้ทุกคน
อ้าว
เราต้องใส่ปริศนาโดยไม่มีตังค์ว่ะ
เออ
เฮ้ยนี่ไงไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ตายกูยังรอด
ไฟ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 
เฮ้ยนี่กูมีหลอดไฟ
ไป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  เอ้ยกูก็มีกูก็มี
เตะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตังไอ้เหี้ยใครเดินผ่าน
ไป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 วิ่งวิ่งวิ่งผีมาแล้วไอ้ตังไอ้ตังลากผีมา
พี่ตังอยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ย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 
ไปไปไปวิ่ง
โอ้ทาง
เฮ้ยกูวิ่ง
วิ่งวิ่ง
ตันแน่ทางตันไอ้สัตว์ทางตัน
นี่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  ทางไม่ตันทางไม่ตัน
นี่นี่มันอยู่ตรงแสง
มันติดเสามันติดเสาอยู่แสงอยู่แสงไว้อยู่แสงไว้อยู่แสงไว้
มันอยู่ตรงแสงพี่ เชี่ยพี่ตังหายแล้ววะ
เฮียไอ้เฮียตัง
เหี้ยพ่อแม่งเป็นนักซ่อนแอบด้วยไงไอ้สัตว์ขยันหายเหลือเกิน
เฮียมันล้อพ่อมัน
โอ้โหกูโดนว่ะ
พี่ตัง
อยู่ไหน
ตัง เฮีย
เอ้าเกิดออก อ้าว
อะไร
พี่กูใส่ไฟแล้วกูใส่ไฟแล้ว
เออเออดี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 
กูใส่ไฟแล้ว รอพี่ด่าต่อเลยไอ้เหี้ย
คุยคุยคุยเออเออ
เฮ้ยคนละไฟ
เอาเอา ว้าไอ้แบงค์ไอ้แบงค์แตกไอ้แบงค์แตกไอ้แบงค์โดนแล้วไอ้แบงค์โดนแล้วไอ้แบงค์โดนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูไม่โดนหวาน
กูไปกูไปกูวิ่ง
หวานเจี๊ยบเลย
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกู
<chuckles> กูวิ่งกลับไฟเลย
ANTIMAGENIX ไอ้เหี้ย
โย
พี่เล็กกูหวาน
อืมฮะ
มันเกิดใหม่ได้เป็น
เจี๊ยบเล ย
คอยไอ้สัตว์
เหี้ย
ไอ้ แล้วให้กูใส่ใส่
ตกใจสามรอบตกใจสองรอบแล้ว
เหี้ยแล้วให้กูใส่ตรงไหน
มันเกิดใหม่ได้ไอ้เนี่ย
มันให้กูใส่ตรงไหนวะ
พวกมึงไปเลยเหี้ย
ได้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 
พวกมึงไปกันเลย
ได้ได้ได้
กูไม่อยากกูไม่อยากปาโทรศัพท์ตัวเองทิ้งเลยไอ้เหี้ยแม่ง ตกใจ
มันหลอนขนาดนั้นเลย
คุย
เฮ้ยพี่กูเจอไฟอันนึงแล้ว
ว้าว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเจอมันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้ววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
อ่าแล้วกูกูกูไม่รู้กูวิ่งกลับเลยกูวิ่งกลับเลย
วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ
<chuckles> กูกูไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะกูวิ่งกลับก่อนเลยเฮ้ย
อื ม อ้าวเฮ้ยอ้าวสวัสดีครับอ้าวแล้วมึงอยู่ไหนกูไอ้เหี้ยเอ้ย
หน้าของคุณนะเมื่อกี้พี่ว่าไหม
กูก็ว่ากันเนี่ย เหมือนกูเคยเจอที่ไหน
พี่ตัง
ไอ้สัตว์ผีดักเกิดไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เย็ดแม่
ว้าว ว้าว
กูวิ่งกลับกูวิ่งกลับก่อนกูไม่สนกูไม่ไป
กูแตกกูแตก
กูไปอยู่ ไหนมึงบอกกลัวไฟวะไหนมึงบอก
กูเจอสวิตช์ไฟแล้วอ่ะ
ไหนมึงบอกกลัวไฟวะ
อืมหลอดไฟอยู่ไหนครับน้อง
ผีดักเกิดยัดแม่
กูเจอสวิตช์ไฟอ่ะ
หลอดไฟอยู่ไหนหลอดไฟอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยนี่มันตอแหลนะไอ้สัตว์
ต้องหาต้องหาหลอดไฟเจออ่าเจอหลอดไฟแล้ว
กูมีหลอดไฟแล้วอ่ะ
ไหนมึงบอกกลัวไฟวะไอ้
นะ
เอาไปใส่
เหี้ย
เราไป
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะไปใส่เดี๋ยวกูไปใส่เองเดี๋ยวกูไปใส่เองผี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 มันดักผีมันดัก
แล้ว
ต้องเอาต้องเอา
อยู่ไหน
ต้องทำให้อ่า
รอคนหนึ่งรอคนหนึ่งรอคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตรงนี้ ตรงไหนวะ
พี่ตังเก็บดิพี่ตังเก็บ เก็บเร็ว
อยู่ไหนวะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเย็นแม่มึงอย่ามายุ่งกับกูนะ กูกลับก่อนกูไม่กลับก่อน
กูใส่แล้ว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 กูใส่นึงแล้วกูใส่นึงแล้ว
เมาส์เมาส์ไปหาเมาส์
เออเออพี่เดี๋ยวผมตามเดี๋ยวผมตามผมตาม
เมาส์ไปนะ
ใส่ตรงไหนอ่ะ
อุ้ย
ไอ้ไอ้มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังอ่ะมึงเห็นมึงเห็นไหมมึงเห็นตรงนี้ไหมมึงเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมใส่ยังใส่ยังตรงนี้ใส่ยังเห็นยังใส่ไหมใส่ดิข้างบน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 เงยหน้าขึ้นแม่
ตรงไหน
เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นโอ้เออเออ
อ๋อ ใส่มันใส่แล้วใส่แล้ว
ดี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 ไอ้เต้ไอ้เต้อยู่ไหนว้าวมาดักมาดักไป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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปมึงวิ่งไปแบงวิ่งหาทางวิ่งหาทางออกหาออกเร็วหาออกออกเลย
เดี๋ยวนะ
แบงผีอยู่หลังแบง กูจุกอยู่กูจุกอยู่กูตันกูตัน
เหี้ยชิบโพง ตายเหี้ย
หาสวิตช์เปิดไฟ
ไอเต้ไอเต้อยู่ไหนมันต้องใส่ทุกคนมันต้องใส่ทุกคน
ไม่ไม่มันหาสวิตช์พี่
อ่ะ
หาสวิตช์หาสวิตช์
เฮ้ย
คือเราต้องหา
ไม่
สวิตช์ให้ได้
อุ้ย
เฮียแตก
อุ้ยอุ้ยแบบหวานเจี๊ยบเลยอย่างงี้
เฮ้ยหวยเอ้ย
โอ้โห พี่ตังจำห้องห้องที่เราไปเอาไฟได้ป่ะเรายังไม่เก็บเรายังไม่เก็บไปใส่เลยเว้ย
วิ่งวิ่ง กูใส่กูใส่ละ
ไอ้ห้องนั้นเราใส่แล้วแต่มันหาสวิตช์ไม่ได้
กูใส่ละ เออ
ไม่ใช่พี่ยังไม่ใส่เลยมันยังมีรูปสัญลักษณ์สัญลักษณ์หลอดไฟอยู่เลย
ใช่ อื มไอ้เหี้ยแบงแตก
อุ้ยหวานเลยอย่างเงี้ยเดินตามหวานเลย
อื มไอ้เหี้ยแล้วกูแล้วกูตายเกิดตายเกิดได้เลยไงกูไม่กลัวละงั้นอะ
โอ้
กูเป็นอมตะ
อืม กูเป็นอมรินทร์
นี่อย่าเข้าไปนี่
อ้า กูเจอตอนแรกมันอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ
ไปพี่พี่ตัง ใส่ใส่ดิใส่ดิใส่มันใส่มันอย่าไปกลัว
เออใส่หน้ามันใส่หน้ามันใส่หน้ามัน
ใส่มันเลย จริงจริงใส่มันใส่ไฟมัน
เออใส่หน้ามัน
ด่าแบบแรป
เอ้ย
แรป
เออ
เอ้ยพี่เปิดประตูได้ว่ะเอ้าเหี้ยเปิดไม่ได้นี่หว่า
อืม
แม่งหลอกกู
แรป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 ไหนเตะแรปอาหารปะ
อะ
ฮะ What the fuck ฮะ
กดบีกด
ฮะ มึงพูดขออีกทีเพื่อน
เฮียมันมืด มืดหมดเลยแรปแรปแรปอะไรแรปอาหารปะใช่ปะ
กูแอบ กูแอบใต้โต๊ะก่อนไอ้เหี้ยแอบใต้โต๊ะไม่ได้
สัตว์เอ้
เอ้ยเต้ทำไมตัวสูงจังวะ
ย
อุ้ยมึงอย่าร้องสิมันเสียว
อื มห้องอัพควางบ่ห้องอัพควางบ่บักสัตว์
เดี๋ยวนะ
แม่งเอ้ย
มันเสียวกูคานเข่าไปเลย
โอ้ยมาแล้ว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 พี่
กู กูไอ้สัส
พี่พี่มาแล้วพี่แกโบโบมาแล้วโบแม่งมาแล้ว
แม่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวไม่ซุ้มไม่เสียงกูเลย
พี่แม่งมาแล้วไอ้สัตว์ อืมไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ไหนครับเนี่ย โอ
กูมองอะไรไม่เห็น
อ๋อ
ต้อง
อะตอน
เข้าใจ
เอาหลอดไฟ
เนี้ย
แล้ว
มาใส่หรือเปล่า
โอ
มันคือการล่อ้ผีมะ มันคือการล่อผีเว้ยแล้วเปิดไฟอัดผี
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
นี่ผีมาผีมาผีมา
สวัสดีครับจ่าอ่ะอ่ะ ตั้งทางตันนะตรงเนี้ย
เออกูโดน
อ่ะ เอ้ยตาต่อไป
เนี่ย นี
กูแต่
ไม่ขาดทีละคนเลยไอ้สัตว์ไหนเปิดไฟเลยวะไอ้เหี้ย
กกูแตก กูแตก โอ
มันเปิดห้น้ามึงก่อนแล้วนะไอ้เหี้ย
อืมไอ้เหี้ยอยากอยากเปิดไฟเดี๋ยวโดนเปิดหน้าก่อนเลยเอาโอ้ยจ้าเอ๋เลยคุณผู้ชม
แล้วกูต้องไปทางไหนอะกูไปทางไหนบอกกูทีกูต้องไปทางไหนโอ้ยยันแม่มาตามกูมาแล้ว
อืม
พี่
ให้กูให้กูให้กูทำอะไรก่อน
พี่พี่มัน
ให้กูทำอะไรต่อหาสวิตช์เหรอ
เอ่อสับสวิตช์ล่อผีมาตรงโคมไฟแล้วก็สับสวิตช์อัดแม่ง
ไฟบวกนี่ อ่า
อ๋อ
บวกนี่เท่ากับนี่แล้วก็เปิดไฟเปิดไฟเท่ากับบวกผีเท่ากับตายโอเคกูเข้าใจละ
อ๋อ เราปีติดเอ้า ปีแตกไปแล้วน้อง โอ้
I can't leave yet.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่ตัง
อ่ะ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 
หลัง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 
อ่ะอ่ะ
โอ้โห
หลังกู
ไอ้แบงค์ทำเหี้ยอะไร
ไม่ทันว่ะ
ไอ้แบงค์กลมๆเงยๆมึงเป็นอะไรปะแบงค์
กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกูมองเหี้ยอะไรไม่เห็น
เต้ไอ้เต้แบงค์ผีเข้าเต้แบงค์ผีเข้าเต้
โอ้พี่พี่พี่จริงจริงจริง
มามันมาจริงจริงจริงกูแตกกูแตกกูแตกไปไปไปมึงไปกูรอดไหมกูตายแล้วกูตายแล้วไปไปไปพวกมึงอะ
พี่พี่แล้วมันเอาไฟมันเปิดไฟไงวะพี่
จับคันเอาอ่ะไปคันเอาอยู่
อืม
สับไม่ได้พี่สับกดกดสับไม่ได้
กดค้างกดค้าง
กูกดค้างกูมันไม่ติดไอ้เหี้ยมันมันก่อนกูจะสับมันจะสับหน้ากูก่อนละ
เฮีย ไอ้เฮีย ไม่เดี๋ยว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  ไม่มีฟิวหรือเปล่ามันต้องเอาฟิวมาใส่หรือเปล่าต้องหาฟิวเดี๋ยวกูไปดูกูไปดูไหม
เออพี่มันต้องเอาไฟมาใส่หรือเปล่า
กูไปดูก่อนเดี๋ยว เอ่อ
แล้วเอาหลอดไฟมาใส่เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับแบบนี้หวานเลย
อ๋อ ไฟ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 มีแล้วไฟมีแล้วไฟมีแล้ว
แม่งฟันเหลืองเตอะเลยหันไปฟันบ้างนะ
ไฟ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 มีแล้วไม่ต้องเอาฟิวมาใส่แค่กดสวิตช์เฉยๆตอนตอนผีตอนผีมันมาเออแค่นั้นมีแค่นั้น
พี่กูกดไม่ติด
เออนั่นแหละไม่ต้องกดค้างไว้ไงไม่ต้องไม่ต้องทำค้างไว้อะแบบตอนผีตอนผีมาประชิดเลยเอ้ยให้กด
กดรัวๆกดรัวๆไว้
กดรัวๆไว้กดรัวๆไว้กดรัวๆไว้นะเต้
นิกนิกนิกมาแล้วนิกมาแล้ว
อ่าไปไปไปกูหนีกูหนีละกูหนีละ
ไปด้วยพี่ตังกูไปด้วยกูไปด้วยพี่พี่ตัง
ตัวแล้วหนึ่งดอก
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเรียบร้อย
นี่พี่ตังโอ้ยเราแคมป์เลยเราแคมป์จุดนี้เลยเล่นง่ายนี่
เฮีย เอ
ไปแล้ว
เอ
ไปแล้ว พี่จะดูดิ
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบ
นี่ไงเย็นแม่ดักเลยเอ้ย
เรียบร้อยแต่เกิดเลยสัตว์
นี่ไงแคมป์ไงเราแคมป์จุดนี้ดีกว่าเป็นไงล่ะมันแคมป์เลย
เอ ไอ้โดนมันครับไม่สัตว์ แม่ง
โดนไปแล้วหนึ่งดอกใช่ไหม
เอ้ยเอ้ย
อี
โอ้โห
เอ้ย
แอมเลย
เอ้
แม่
ยวู้
กูยังไม่ได้เดินเลย
ไอ้เหี้ยผีตัวนี้มันร้ายมันมันเล่นเป็น
อืม ไอ้
เดี๋ยว
แม่งเซียนในสัตว์
เออ พี่แบงค์ในในเมื่อพี่ไม่ไม่เป็นไรอ่ะพี่เข้าไปตายได้ไหม
ดักเกิดดักเกิดพวกกู เออ
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ตรงนั้นแหละ
นั่นแหละพี่ตรงไปนั่นแหละถูกแล้ว
ไหนวะ
ตรงไปตรงไปถูกแล้วถูกแล้วเออ
พี่ตรงไป เออถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
พ่อมึง เฮ้
เหี้ยเลยเหี้ยเลยคือวิ่งหนีกันหมดแม่งทิ้งพี่แบงค์ไปคนเดียว
ยกูตาย
มันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว
ยังไงไม่มีใครไปกับพี่แบงค์เลย
เออมันเอากูแล้วไอ้เหี้ยกูมากูเดินไปทำไมก่อนตรงนั้นน่ะกูเดินไปทำไมก่อน
เฮ้ยพี่ตังพี่ตัง
โอ้ยกดทำไม
เหี้ย
เฮ้ย กูกดไม่ติด
แล้วมันให้ทำอะไรอ่ะ
เต้ยังไงกูกดทำไม
กดสวิตช์ไง
กูกดไม่ติด
กดสวิตช์กดสวิตช์
โอเคเราเรารู้แล้วว่าในห้องนั้นเราเล่นได้ไหมพี่ตัง
ผมแม่งดักอยู่มันดัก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 เต้เต้ยัง
นี่
เหี้ยเอ้ยประต
หวานเจี๊ยบู
เออคือต้องฆ่าผีเหรอหรืออะไรอ่ะ
ไอสัตว์ประตูเปิดไม่ได้
ใช่พี่ต้องฆ่าผี
อืมต้องเปิดไฟอัดผีอะ
เปิดเปิดไฟอ่านมัน
ต้องเปิดไฟอัดผี
อ๋อสู้ๆนะเนาะ
เอ้ยเอ้ยคันโยกคันโยกเคียอะไรคันโยกเคียอะไรกูกดแล้ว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  กูกดแล้วกูกดแล้วกดคันโยกแล้ว ไงต่อ
โดนไปหนึ่ง
แล้วไงต่อ
เออ
โดนไปสองแล้วพี่น่าจะสักสาม
วิ่งขึ้นแล้ววิ่งนั่น
เออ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 
ต้องอ๋อต้องสับลงให้หมดงั้นอ่ะ
สู้ๆครับสู้
สับลงให้หมดสับลงให้หมด
ไอ้ทางกูอยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย
ไปหาไปหาไปหา
รอรอมันเข้ามาห้องด้านข้างนี่ ห้องทางขวา
กูไม่รู้มันอยู่ไหนอะแต่กูสับไปแล้วอะ
พี่เดี๋ยวล่อเองเดี๋ยวล่อเองเดี๋ยวล่อเอง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เออ
เต้ไปรอมาเต้ไปรอมาพี่เดี๋ยวพี่กดไปฮะ
โอ้อยู่ข้างกูเลยมันอยู่ข้างกูแล้วมันอยู่ข้างกูแล้วมันอยู่ข้างกูแล้วน้อง น้องมันอยู่ข้างกู
พี่มันไม่พี่มันไม่มาว่ะพี่
เออมันไม่มามันอยู่ข้างกูเนี่ย
มาดิวะ พี่ก็วิ่งมาดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายวิ่ง
ๆ เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งไปตายนะเว้ยวิ่งออกกูวิ่งออกกูตายแล้วเว้ย
ไม่ได้หรอกพี่คันคัน
มาอย่างเต้รอบรอบห้องทางขวานี่เนี่ย
เดี๋ยว
พี่รอก่อนรอก่อน
มานะ ไอ้เหี้ยกูเฝ้ากูเฝ้าสวิงอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงกูกูว่ามันอยู่ตรงกูว่ะมึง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 ไปวิ่งหาสวิงเลยก็ได้นะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้ผีมันมา
พี่เจอสวิตช์แล้วรอมันมาเนี่ย
เออเออ กดเลยกดเลยกดกดคลิกค้างเลยค้างได้ป่ะ
มาพี่ตังผมล่อมาแล้วว่ะกูล่อมาละ
เออดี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 
มันมาไหมมันมาไหม
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
มันไม่มาว่ะ
มันอยู่กับกู ไอ้เหี้ย มันอยู่กับกู
ตามกูมาดิ
อ่ะนะกันใจนะสามสองหนึ่งกูแอนติเบตได้ไอ้เหี้ยจำกูไว้
<laughs> นี่เป็นนี่เหี้ยเลยสัตว์พี่
มันบั๊กไอ้นิกมัน
อ้าวมันบั๊กเหรอ
มันบักแล้วเนี่ย
ไอ้ควยเอ้ย เหี้ยล่อมันจนมันบั๊ก
บักเหี้ยเลยสัตว์นี่แม่
บักควย บักควย
เดินอยู่กับที่ มันเดินอยู่กับที่เลย
ไอ้
บักเหี้ยเลยนี่ก็ก้มมองก้มมองอยู่นั่นแหละกูก้ม
โดนหลอก โดนหลอก
เองเหลี่ยมกูดีกว่า
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเตอะ
มาแล้ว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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปห้องพี่ตังไปห้องพี่ตังพี่ตังไปห้องพี่ตัง
เปิดเลยสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อน ว้า
ตายแล้ว
ตายยังพี่ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายยังตายยังตาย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 มาดู
ตายแล้ว
เอ้ยโง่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 
มาดูมาดูเฮ้ยกระทืบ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 ลุมกระทืบลุมกระทืบ
เอาเอาเอาสักทีดิเอาสักทีดิสักทีดิ
Another tape. Maybe I should listen to it.
เหี้ยอะไรเนี่ย
ขออนุญาตปิดไมค์นะครับ
It may
เล่นกันไป
เทปเทป เทป
contain useful information like the first time.
ได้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 
But how do I get back?
ไม่เจ็บอ่ะ
มามา มาตามมาตามมาเนาะ
Why were we here in the first place?
พี่ตังอาปากดิ
ตั้งตั้งตามมาไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ตามมาแบงค์ เอ้ ไป ขึ้นไปเลยดีกว่านะ โอ้โห
โอ้ my god
โอ
What is going on here?
้
How did that door bring me back to the house?
ที่นี่คือ ที่ไหน
And is
อันนี้
บ้านมึง
that thing
เพื่อน
ไง
finally dead?
คือที่ไหนวะ
อันนี้บ้าน <laughs> อันนี้บ้านมึงไง
Am I finally free?
เอาเอา
บ้านกูเหรอ
It just doesn't make any sense.
ใช่แล้ว มานี่มานี่มานี่
ลองไปห้องเทปไหม
This doesn't feel real.
ไปห้องเทปไหมพี่
ไปห้องไป ไปไปไปห้องเทป
Am I being manipulated? Am
ห้อง
ห้อง
I really
เทปอยู่ไหน
เทปมันอยู่ไหนวะ
cursed or possessed or whatever?
ไอ้เหี้ย ไม่รู้
I'm so
ตามพี่มา
กู
confused.
น้องตามพี่มา
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ตังอยู่
ตาม
Whatever that is,
ไหนอะไอ้ตังอยู่ไหนอะ
มาตามมา
there's one thing that is for sure.
ตามมาตามมา
รอไอ้ตังก่อนไหม
เฮ้ยนี่นี่นี่
I must save Sophie.
เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์
โอ้ห้องเทปอยู่นี่เอ้ยโอ้
อุ้ย
I must save her.
ปิดประตูก่อนเลยกูไม่
เอาก่อนปิดก่อนกูปิด
เฮ้ย
สน
ก่อน
เปิดเปิดกูก่อนเปิดเปิดกูก่อน
กูปิดก่อน ไอ้เหี้ยแบกไอ้เหี้ยแบกไอ้เหี้ย
ไม่
เปิดไอ้เปิด
แบกมาไอ้เหี้ยแบกไอ้เหี้ยแบก
เออกูไม่สนกูปิดก่อนเลย
ไอ้แบก
มาพี่มามา
ไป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 
ห้องเทปอยู่ไหนวะ
เหี้ย
ไปไปไปห้องเทปอยู่ไหนห้องเทปอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างเปล่าวะ
ข้างล่างไป
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ไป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 ห้องเทป
ล่าง
ใช่
ไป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 แบงวิ่งไป
และ
ไปเสียบดิเสียบดิ
เจ็บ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 
เออปิดประตูก่อน
ปิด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 ประตูปิดประตู
ไม่ให้ผีได้ยิน
A curse is any expressed wish that some form of adversity or misfortune that will befall or
Curses? What is happening?
คำสาป
attach to one or more persons. In particular, curse
เคิร์ดแปลว่าคำสาป
What does my father have to even do with this?
may refer to such a wish or pronouncement made effective by a malicious entity
Demons? Curses?
or a person that died with hatred for
What is happening?
เฮ้ย
someone or a lot of deceased that died with rage. I'm afraid this is no simple matter.
เอาแล้วทำไมมัน หน้าจอมืดอย่างนี้
Kinds of curses and ways to break them.
เขาออกกันหมดแล้วตัง ออกมาข้างนอกกัน หมดละ
The most common way to break an entity or person that put on the
อยู่ไหนเนี่ย
เปิดไฟฉายสิ
curse on you.
กูอยู่ห้องเทป
เปิดไหม
While you have to summon the being that put the curse on you
อ้าวกูโดน อ้าวทำไมกูตาย อ้าวกูมาแล้ว
and exorcise it. Side note, the curse will remain since the entity or the person hasn't
อ้าวกูบั๊กกูโหลด ช้า ใช่ใช่
ไม่รู้กูปิดประตูก่อนเผื่อ
been exorcised yet.
ไปตังเข้ามาปิดไฟ ด้วย
You have to do some kind of ritual you will need.
To summon to in order
Good luck.
I have to find that tape.
โอ้โห
Where could it be, though?
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ย
I searched the whole house.
ผีหลอกไอ้ไม่ใช่ไอ้ตังนี่หว่า
I didn't even find the diary. What am I supposed to do?
เสียงเกมดังไงโทษที
Wait.
ไม่สะท้อน
เอ อลดหน่อยก็ดีนะ
There is one place I haven't searched yet.
แอตติก
The attic. How could I forget?
ไปไปไหนต่อครับโซเฟียนั่นเธอใช่ไหม
เฮ้ยแบบกระชับ
เรียกมันก็ไปอยู่กับมันดิ
ข้างล่างเหรอไปข้างล่าง
ไม่รู้
ตังมานี่มานี่
อ่ะ
ไปข้างล่างกันดีกว่าไป
ข้างบนเปล่าอาจจะกลับห้องก็ได้นะ
ไม่น่าใช่มั้ง
ไม่รู้
น่าจะไปข้างล่าง
ไปเลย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 กูรอ
ได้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 
กูคานเข่าได้ไหมไม่ได้
ไม่เอาบันได
โอ้ย มี
มี
มีบันได
เฮ้ยเอาบันไดไว้ทำอะไรโอ้ย
โอ้ยเรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อยากรู้ก็มาน้องอยากรู้ก็มา
ไม่ไม่ลงเลยไหม
แล้วแต่มึงอะไม่ลงมึงก็ไม่ได้บันได
ต้องเอาบันไดด้วยเหรอ
ไม่ลงมึงก็ไม่มีบันได
พี่ขอบันไดไปหมดแล้วพี่
ไม่ไม่จริงๆมันเอาคนเดียวก็ได้เว้ย
เขามาเอาบันไดกันหมดแบงค์ไป
พี่พี่แบงค์เดินมาพี่ เขาเอาไปหมดแล้ว
ที่ไหน
แบงค์
พี่แบงค์
เอาเหรอ
แบงค์เขาไปหมดแล้วแบงค์
โอเค โอเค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 
เหี้ย
เร็ว
ลอยแบงค์ก่อนลอยแบงค์ก่อนตังตังตังลอยแบงค์ก่อนตัง
เฮ้ย นี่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 
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันตังไปพร้อมกัน
รู้ป่ะนี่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  นี่นี่มึงรู้เปล่านี่ห้องอะไร
อันนี้มันไอ้แบงค์แบงค์ไปไหน
นะ
ไหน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 
เขาเอาไม่เอาเอาไม่เอาคือเขาไม่ได้เข้าห้องเหรอ
เต้เต้เต้ นี่นี่เต้ ดูนะดูดู
ไม่เข้าเข้าห้องตรงนี้ไอ้แบงค์ตามไอ้เต้มา
อันนี้อันนี้ห้องอะไรนะ
เออพี่
เออไหนไหนไหน
อันนี้ห้อง kitchen อันนี้อะไรอันนี้ hell รวมกันเป็น hell kitchen แล้วมึงจะเจอไอ้
โอ้ ไอ้เหี้ย
กอร์ดอนแรมซี่เลย
ไม่ไม่ไม่มึงจะเจอ Daredevil บัน
<laughs>
บันบัน Daredevil อยู่นั่น
ใส่เออ
แล้วมันคืออะไรวะ
มาทางพี่พี่จะเจอเชฟป้อม
เฮ้ย
เขียน คุณต้องรีบจัดจานแล้วนะคะ
แม่งไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเจ็บไม่เล่นเจ็บไม่ดีไม่ดี
ไปไหนวะ
ให้กูไปไหนอะให้กูปีนอะไรอะปีนบ้านมึงเหรอปีนลงบันไดหรือเปล่า
กูจะกูจะไป
พี่น้อง
ไม่ใช่
ปีนบ้านมึงอันนี้
อ๋อ นะ
อุ้ย ปีนเป็นหรือเปล่า
อ๋อนี่
ถามกันนะเนี่ย
ปีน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 
อะไร
นี่ไงวางบันไดดิ
อ๋อมาบันไดตรงนี้ อ่ามาละ
ขึ้นไป
อ่าไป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  เฮียอะไรวะเนี่ย
cutscene ว่ะ ไม่ได้เปิดเสียงด้วย
เอ้ากูปิดตาละกูปิดตาละ
จะหลอนไหมเนี่ย
กูปิดตาละ
โอ้ไปเสียงก็ได้ตังไปเสียงก็ได้ไม่ได้ว่า
ปึ๊บเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ห้องใต้หลังคา
นะ
โอ้
สาม
โอ
สอง ห้นึ่ง
Is that you?
โซเฟียมึงเหี้ยวเหรอ
What are you
โอ้ย
โอ้
doing?
มึงทำเหี้ยนั่น
อีสัตว์
เฮ้ย
What is this?
บ้านกูเจอผีแล้วเขาห้าม
I'm a
โอ้
เอาแล
ทักโอ้โหโผล่มา
โอ้
้ว
ขนาดนั้นมันคงเป็นแฟน
กูลงได้ละ
เอาแล
มึงมั้งไอ้เหี้ย
กูลงได้ละ
้วกูปิดแล้วกู
อืมก็เปรียบตาเลย
กูล่วงเอากูล่วงบันได
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัสเรียบร้อยกูล่วงบันได
เรียบร้อยกูกะมึง
มันเป็นคนเดียว
ต้องการดำเนินการต่อ
นี่ไง มึงเรียกมันมากไปอยู่กับมันไป
ต้องการ ต้องการดำเนินอ่ะจบแล้ว อ่ะจบแล้ว
part แรก
อ่
end of part หนึ่ง
จบแล้ว
าจบ part แรกแล้
จบ part แรก part แรก part แรก
ว
เอ๊ะจบแล้ว
เราพักไหม เราพักไหม
แล้ว
ครับ
ไป
แต่เลย
ครับ
ไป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 เดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะ part สองอ่ะโอเคครับผมนะคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆคุณดูด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
กูร้อนกูร้อนกูร้อน
วู้เอ้ย
ร้อนกูอยู่ไหน
แบบสติเนี่ยแล้วเนี่ยเยอะชิบหาย
โปรดติดตามตอนต่อไป